พระอาจารย์เราจะรับมือกับคนเห็นแก่ตัวได้อย่างไรครับ
จะรับมือคนเห็นแก่ตัวได้ยังไง จริงๆอ่ะเขาอ่ะเราต้องเข้าใจว่าเขาเห็นแก่ตัวอย่างนั้นเป็นธรรมดาของเขาอยู่แล้ว เพราะเขาไม่ได้รับการอบรมจิต มีอยู่ที่เราหัดเข้าใจเขาว่าเนี่ยเขาต้องเห็นแก่ตัวอยู่แล้วกับเรากับคนอื่น ที่เราเดือดร้อนเพราะว่าเขาเห็นแก่ตัวกับเรา ใช่ไหมแต่ถ้าเราตาบอดหูหนวก เรารู้สึกไหมว่าเขาเห็นแก่ตัว แสดงว่ามันไม่เกิดกับเขาเขาก็ยังเห็นแก่ตัวอยู่เหมือนเดิม เพียงแต่ว่าเรามีตา มีหู มีลิ้น มีจมูก มีความคิด เราจึงบอกว่าเขาเห็นแก่ตัว จริงๆคำว่าเขาเห็นแก่ตัวเกิดจากเรานะครับ ไม่ได้เกิดจากเขา นะครับ เขาว่าเป็นของเขาอย่างนั้นแหละ เข้าใจไหมฮะ เพราะงั้นถ้าเราเข้าใจอย่างนี้ก็มันเห็นแก่ตัวเรื่องของมันไป เราก็ ซื้อข้าวมาก็แบ่งให้มันไป คนเห็นแก่ตัวมันต้องการหิวโหยนะครับแต่มันอะเวลากินกินคนเดียว ไม่ซื้อหาเราเลย อันนี้เขาเรียกเห็นแก่ตัว แต่เราต้องยอมรับให้ได้ว่าคนทั้งหลายเขาเป็นอย่างนี้ แกหนีคนเหล่านี้ไม่ได้หรอก เพราะทั้งโลกเป็นอย่างนี้ เราก็ยังเห็นแก่ตัวของเราเอง เพราะเรายังไม่ชอบคนเห็นแก่ตัว เราอยากให้เขาไม่เห็นแก่ตัว เห็นไหมฮะ เราไม่ชอบที่เขาเห็นแก่ตัว เราต้องไม่ชอบใจเราด้วยที่ไม่ชอบที่เขาเห็นแก่ตัว ใช่ไหมเราต้องการให้เขาไม่เห็นแก่ตัว เรายังอยากได้อีกมุมหนึ่งเลยเข้าใจไหมครับ ซึ่งการเห็นแก่ตัวของเขาเกิดจากเราที่ต้องการให้เราเนี่ย ได้ดังใจแต่หากนั่นแหละเราก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน เห็นแก่ตัวอีกอย่างหนึ่ง เพราะวิธีแก้ หัดเข้าใจโลกทั้งใบมีแต่คนเห็นแก่ตัว รวมทั้งเราด้วยเป็นหนึ่งในนั้น แต่ว่าเรามองเขาว่าเห็นแก่ตัว แต่เราไม่มองเราว่าเราก็เห็นแก่ตัวเหมือนกัน มองไม่เห็นตัวเอง ไฟฉายเนี่ยครับมันส่องอะไรก็เห็นในความมืดถูกต้องไหมแต่มันไม่สามารถส่องด้ามของมันได้เลย นะครับ รู้หมด หลายคนรู้หมดเรื่องคนอื่น แต่เรื่องตัวเองไม่เคยรู้ไม่เคยรู้ด้ามตัวเอง เข้าใจไหมครับ เพราะงั้นการที่จะแก้ไขเรื่องคนเห็นแก่ตัวคือยอมรับว่าคนทั้งโลกเป็นอย่างนี้ท่านต้องอยู่กับมันให้ได้ เพราะท่านเองก็เห็นแก่ตัวเพราะอยากจะให้คนอื่นไม่เห็นแก่ตัวไงครับ ขอสาธุคุณนะครับ เขาถามมาใน TikTok